สวัสดีครับผม BALL BOTHONG นะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำสำหรับสาวก ดับเบิลยู อาร์ นะครับใครที่กำลังมองหาของแต่งอยู่ ผมอยากให้ดูคลิปนี้เลยชุดนี้ที่ผมจะมาโชว์ให้กับเพื่อนๆได้ดูก็คือชุดคลัตช์แห้งผมบอกเลยว่าถ้าเราไปซื้อที่มาเลเซียนะครับหรือว่าที่ต่างประเทศเนี่ยชุดเนี่ยอยู่ที่ราคา สามหมื่น กว่าบาทแต่อันเนี้ยเป็นราคาที่พวกผมนำเข้ามาเองผมให้เพียง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท อ่าซึ่งเป็นอะไรที่ถูกมากหลายคนบอกเอ้ยมีจริงเหรอนี่เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวให้ชมเลยโอเคเดี๋ยวผมจะมาเปิดก่อนอันที่ผมจะมาเปิดนะครับอันแรกก็เป็นรหัสนะครับ วาย สิบหก นะครับซึ่งรหัส วาย สิบหก เนี่ยจะใช้ได้กับพวกตระกูล ดับเบิลยู อาร์ นะครับที่เป็นรถรุ่นใหม่ๆนะครับที่เป็นรหัส วาย สิบหก เพราะว่า วาย สิบหก เนี่ยจะไม่มีรูคันสตาร์ทเท้าเอาง่ายๆเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับของที่เขามาให้นะครับก็จะมีในเรื่องของซีลนะครับต่างๆสปริงคลัตช์นะครับแล้วก็ชุดนะครับบูททองแดงน้ำมันเอเกียวน้ำยากันคายลูกปืนต่างๆอุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับเราเอานำไปประกอบเองได้เลยนะครับสำหรับใครที่มีความรู้เรื่องช่างเนี่ยประกอบได้แน่นอนนะครับโอเคนี่คือชุดนี้เดี๋ยวผมจะยกออกมานะครับให้ดูหน้าตานะครับ อันนี้นะครับอาจจะเป็นชุดแรกในไทยเลยก็ว่าได้นะครับที่มีชุดคลัตช์แห้งขายนะครับที่เป็นตรงรุ่นสำหรับเจ้า Yamaha นะครับตระกูล ดับเบิลยู อาร์ หรือว่ารถรุ่นเก่านะครับที่ต่ำกว่า ดับเบิลยู อาร์ นะครับก็ฝานะครับชุดคลัตช์เขาจะมาเป็นแบบนี้นะครับอันนี้ก็เป็นชุดคลัตช์ด้านนอกนะครับชุดงานเป็น ซี เอ็น ซี นะครับเราคงอาจจะไม่ได้ได้เห็นง่ายๆหรอกเพราะว่ามันค่อนข้างจะมีค่าตัวแพงในในต่างประเทศแต่อันนี้เรานำเข้ามาจากโรงงานเลยนะครับก็เลยขายเป็นราคาคนไทยผมก็ไม่อยากจะขายแพงนะครับอยากจะแบ่งปันกันอันนี้ก็เป็นชุดนะครับเฟืองด้านในตัวนี้อ่างานค่อนข้างดีมากนะครับบอกเลยว่าถ้าใส่แล้วเนี่ยรับรองว่าหล่อแน่นอนนะครับสำหรับสายที่จะได้ใส่ชุดคลัตช์แห้งอ่ะผมแนะนำว่าควรน่าจะต้องเป็นพวกสาย motard เป็นหลักแหละนะครับถ้าเอาไปลุยโคลนเนี่ยมันก็คงไม่เหมาะนะครับเพราะว่าตัวคลัตช์มันอยู่ด้านนอกเหมาะสำหรับพวกสายท่องเที่ยวได้นะครับสาย touring ท่องเที่ยว motard นะครับได้แต่ถ้าสายวิบากจ๋า enduro จ๋าที่ไปลุยๆเนี่ยผมคิดว่าไม่เหมาะนะครับต่อมานะครับอันนี้เป็นชุดรหัส วาย สิบห้า นะครับเป็น Yamaha วาย สิบห้า ก็เป็นน่าจะพวกตระกูลรถรุ่นเก่าๆนะครับนี่ของที่ให้มาก็ชุดอุปกรณ์เหมือนกันนะครับก็จะมาในชุดอุปกรณ์ที่เหมือนกันนะครับ วาย สิบห้า เนี่ยคือแตกต่างเอาง่ายๆเลยก็คือในเรื่องของจะมีรูคันสตาร์ทเท้าอ่าอย่างที่ผมบอกนะครับสำหรับใครที่เป็นสตาร์ทมือนะครับ แล้วไม่อยากใส่นะครับเฟืองสตาร์ทเท้าก็ได้สำหรับรถรุ่นเก่าๆนะครับที่เป็นสตาร์ทเท้าก็สามารถใส่ได้อันนี้เขายังไม่ได้ยังไม่ได้ตอกกดไว้นะครับอันนี้เราก็ สามารถนะครับถอดออกได้อันนี้ก็ถ้าเกิดเรามีสตาร์ทมือแล้วก็ปิดได้นะครับสำหรับ วาย สิบห้า นะครับ วาย สิบห้า ก็น่าจะเป็นพวกรถเก่าๆรุ่นเก่าอย่างเช่น ตระกูล พวกอ่า Exciter หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวแรกๆอะไรเงี้ยครับที่เป็นสตาร์ทเท้านะครับ ก็นี่ครับหน้าตาจะเป็นประมาณนี้ความแตกต่างนะครับ จะความแตกต่างคือมันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงแหละนะครับ ในเรื่องของตำแหน่งฝารูน็อตนะครับ เพราะว่า วาย สิบห้า เนี่ยมันจะมีคันสตาร์ทเท้าตำแหน่งของรูยึดมันจะต้องแตกต่างกันนะครับ อันนี้ก็คือชุดเนี้ยจะใส่กับเจ้า ดับเบิลยู อาร์ ได้นะครับ ชุดนี้ก็จะใส่กับพวกรถตระกูล Yamaha ที่ไม่ใช่ระบบเครื่อง วี วี เอ เนี่ยนะครับ มันจะเป็นระบบนี้ละไอจะเป็นแบบมีรูคันสตาร์ทเท้า แต่ถ้าเป็นระบบ วี วี เอ รุ่นใหม่ๆขึ้นมาเนี่ยจะไม่มีรูคันสตาร์ทเท้าก็คือสามารถใช้กับรุ่นนี้นะครับ ใครสนใจอยากรอนะครับ เป็นคนแรกๆในประเทศไทยทักสอบถามได้เลยนะครับ ผมบอกเลยว่าชุดเนี้ยหมื่นห้าโคตรคุ้ม คุณลองไป search ดูได้นะครับ ต่างประเทศ สามหมื่น กว่านะครับ ใครอยากรออยากเท่ทักมาได้เลยนะครับ มีของพร้อมจะส่งครับ